คุณคิดยังไงเวลาที่มีคนทักว่าเป็นคนสวย บางคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส การแต่งกายและแต่งหน้าก็ดูดี ดูรวมๆแล้วก็ดูว่าเป็นคนสวย สมกับคำเปรียบเปยว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง แต่ถ้าคุณอยากสวยใสดูอ่อนกว่าวัยแบบธรรมชาติก็ต้องทำแบบนี้ อย่างแรกคือการให้อภัย การให้อภัยคือการยกโทษให้กับคนที่ทำผิด ไม่คิดแค้นเคือง จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น คนอื่นก็สบายใจ และที่สำคัญยิ่งเป็นการปลดปล่อยใจเราจากอารมณ์เครียดแค้นขุ่นมัว หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม เคยกล่าวไว้ว่า การให้อภัยคนเป็นบุญกุศลใหญ่ เราอย่าไปจองเวรจองกรรมกับใคร ส่วนเขาจะสำนึกผิดหรือไม่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องกรรมของเขา สอง ทำใจเย็นๆ คือการทำจิตใจให้หนักแน่น ไม่ฉุนเฉียวง่าย ไม่รีบร้อน พยายามตั้งสติดีๆ ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา และมองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแง่มุมมองของคนอื่นบ้าง จะได้เข้าใจเขา แทนที่จะใจร้อนบันดาลโทสะ ทำอะไรลงไปโดยผลีผลาม ก็อาจจะเกิดเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นได้ สาม คลายวิตก เมื่อใดที่มีอาการวิตกกังวล จิตใจฟุ้งซ่าน ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด นอนไม่หลับ ต้องหาวิธีปลดปล่อยมันออกมา เช่น ไปออกกำลังกาย ไปทำกิจกรรมที่ชอบ จะทำให้ร่างกายและจิตใจมีการผ่อนคลายสบายใจขึ้น สี่ มีอารมณ์ขัน การมีอารมณ์ขันจะช่วยป้องกันอาการวิตกซึมเศร้าได้ และยังสร้างบรรยากาศรอบตัวให้ผ่อนคลายด้วย ใครๆก็ชอบคนมีอารมณ์ขัน เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนอีกด้วย ห้า คิดทันสมัย เปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่เสมอ จะได้รู้เท่าทันเหตุการณ์ และรู้จักเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิต หก หมั่นออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ เจ็ด รู้จักตนเอง รู้จักตนเองว่าเป็นคนยังไง มีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง เพื่อเราจะได้เรียนรู้และยอมรับผู้อื่นได้ด้วย แปด เข้าใจผู้อื่น เป็นทักษะในการทำความเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าเราอยู่ในจุดเดียวกับเขา เราจะรู้สึกอย่างไร จะทำให้ต่างฝ่ายต่างก็รับฟังและเข้าใจกันมากขึ้น ทำให้เราวางตัวได้ถูกต้อง ควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ เก้า ไม่ฝืนความจริง รู้จักแยกแยะเรื่องราวตามเหตุตามผล อะไรที่ผิดก็ไม่ดันทุรัง การยอมรับผิดจะทำให้มีการปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น ถ้าใครปฏิบัติได้ดังนี้ก็จะทำให้กลายเป็นคนมีจิตใจเบิกบานผ่องใสไม่ครึ่งเครียด เมื่อมีความสุขภายในก็จะแสดงออกมาสู่ภายนอก มีหน้าตาผิวพรรณที่ผ่องใสดูสวยอ่อนกว่าวัย